หมูไม่เคยกินหญ้าตอนเย็นก็อยากกินมาขอร้องกินนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ อะไรแต่นี่อะไรเลยทำอะไรอ่ะ
ครับแม่ ให้เด็กอันนี้ชงไอ้ นมไอ้เนี่ย ซันชาย
หุงข้าวอย่างนี้มันไม่สุกหรอกเนี่ย แขนก็เล็กเลยนะเนี่ย
อันนี้ว่าจะให้ยาลาดนะแม่ให้ยาลาดกินนะเป็นวิตามินอ่ะ คาริแม็กอันเนี้ย
เดี๋ยวเราอาจจะถามหาอยู่
นี่แหละเอาให้ยาลาดดีกว่าเนี่ย ผมซื้อมามันก็เอามาให้นี่ไงก็มาเผื่อไว้ในตู้เย็นไว้ไม่เห็นมีคนกินของเด็กไม่มีคนกินเนี่ยจนมันแตกหมดแล้วเนี่ยแล้วต้องแช่ตู้เย็นไว้
มันหมดอายุหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มันไม่แช่ตู้เย็นอุณหภูมิแม่มันอยู่ที่อุณหภูมิ
กินของหมด มันก็มีบอกนะหมดอายุหรือไม่หมดน่ะ
นี่ซีเองกับหลัง เต้นเห็นไหมเนี่ยนี่รูปเต้นนะ คือมันสามเหลี่ยมอันนั้นน่ะ ห้าอย่างเงี้ย ปัญหาเนี่ยเนี่ย สีเขียวสามสอง อะไรคือเตยคลองเตยอะไรคือคลองเตยชุมชนคลองเตยคืออะไรเนาะ บ้านเลขที่ อะไรอยู่ไหนวะ มันแตก แล้วมาใส่ไปได้ หนึ่งศูนย์สุดท้าย ทดทดหนึ่ง ไม่ใช่ครับทดศูนย์ไม่ได้นั่นคืออะไร ตัดขอบนี้ เฮ้ย พิกัดพริกพริกอะไรล่ะ พิกาจูแล้วพริกอะไรอีกโอ้ย เบื่อเลยไม่อยากแดกเลยทีเนี้ย สามสองสองสามนี่บ้านนี่คือเซเว่น เอ็มสองคืออะไร มาตรายี่สิบเอ็ดฆ่าปล้นฆ่าและข่มขืนไอ้เหี้ย แล้วอะไรอะไรเนี่ย สายพันธุ์สายพันธุ์หมูป่าเหรอ แล้วอะไร อเมืองอเมืองอะไรคืออจุดอจุด มือมืออยู่ตรงกลาง เอ อยู่ข้างหน้างออยู่ข้างหลัง จออะไรสจจออะไร จอสอ ลินลินอะไรลินยายาอะไรยาทอนยาทอน ยาสุทรนะโอ้โห โอ้ย เอาใส่ใส่เบอร์มือถือเอาเป็นบุคคลที่ว่านี่เฉพาะบุคคล คือทางการเขาเขาไม่มีทางการเขาเป็นของบุคคล เขาเป็นในบริษัทคือคนเองทำเองเขาเรียกทนายคืออะไรนะ เขียนอะไร